อันนี้ใครเปิดอะไรใครเปิดอะไรไว้ฮะน้องหมิวเนี่ยโอ้หนังฉายแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปดูหนังก่อน
แย่จริงๆอะไรคะพี่แบงค์ เดี๋ยวคุณต้องมาฟังข่าวต่อไป
โอ้ยหนังมันฉายแล้วน้องหมิวก็เห็นตอนแรกน้องหมิวบอกว่าเนี่ยเอาหนังกลางแปลงมาฉายพี่ก็มารอดู
แล้วยังไงคะเขาไม่ได้ฉายให้พี่แบงค์หรือคนอื่นใดๆดูพี่แบงค์กลับมา
ยังไงยังไง ยังไงยังไง
ถ้าพี่แบงค์อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงไม่มีคนยืนอยู่ไม่มีคนไปนั่งดูกับพี่แบงค์
นี่ ก็รู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกวังเวงขนมันลุกแปลกๆยังไงไม่รู้อะน้องหมิวเนี่ย
อ่ะถ้างั้นต้องกลับมาค่ะพี่แบงค์จะกลับไม่กลับคะ
ฮะ กลับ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 ก่อน
เพราะว่าที่หมิวบอกว่าไม่มีคนดูเนี่ยหมิวจะเล่าให้พี่แบงค์ฟัง
ทำไมอ่ะ
ว่าทำไมถึงไม่มีคนดูและบรรยากาศที่พี่แบงค์บอกวังเวงเนี่ยเป็นเพราะอะไร
มีขนลุกเลยเมื่อกี้ไปอ่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะนี่ขนาดอ่านยังต้องกลัวนิดนึงเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะไปกันที่สุสานหงส์นิทาธรรมสถานค่ะมูลนิธิสูงเนินสงเคราะห์สว่างแสงธรรมธรรมสถานอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเขามีการทำพิธีเซ่นไหว้ดวงวิญญาณผีไร้ญาติค่ะพี่แบงค์
อ๋อ
เพื่อบอกกล่าวเจตนารมณ์ของเจ้าภาพซึ่งเป็นเศรษฐีชาวสิงคโปร์ว่าจ้างหนังกลางแปลงของบริษัทสุริยภาพยนตร์มาฉายที่สุสานเพื่อให้วิญญาณของผีไร้ญาติเนี่ยมารับชม
เฮ้ย
เป็นระยะเวลา 10 คืนติดต่อกันค่ะพี่แบงค์ตั้งแต่วันที่
โอ้โห
19 สิงหาคมก็คือเมื่อไหร่ล่ะเมื่อวานไหม
ฮะ
ไปจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นี้นะคะแต่ละคืนเขาบอกว่าจะมีการฉาย 2 เรื่องด้วยกันเพื่อสร้างความฮือฮาเลยนะคะให้ พวกผีไร้ญาติในป่าช้านี่และที่สำคัญก็ชาวบ้านเองก็ฮือฮาเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจัดฉายหนังให้ผีดูในพื้นที่นี้เป็นครั้งแรกค่ะ
อ๋อ โอ้โห
สอบถามเลยคุณชัยชนะนะคะกรรมการมูลนิธิเปิดเผยว่าที่สุสานแห่งนี้ค่ะมีการฝังศพไร้ญาติจำนวนกว่า 1,000 ศพและมีการประกอบพิธีล้างป่าช้าทุกๆ 15 ปี
ครับ
ส่วนการฉายหนังในครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่ามีเศรษฐีชาวสิงคโปร์เนี่ยแหละค่ะเขามีความเชื่อตามคติของชาวจีนว่าหากได้ทำบุญกับดวงวิญญาณไร้ญาติในช่วงวันขึ้น1ค่ำเดือน 8 เป็นต้นไปเนี่ยเป็นวันประตูยมโลกเปิด 10 วัน
โอ้โห
จะทำให้บุญกุศลนี่ส่งผลยิ่งใหญ่เลยทางกรรมการมูลนิธิจึงได้มีการประกอบพิธีกรรมบอกกล่าวนี้แล้วก็ได้มีการเชิญชวนดวงวิญญาณของผีไร้ญาติมานั่งดูหนังนี่แหละค่ะพี่แบงค์อะ
โอ้โห
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปฟังคุณชัยชนะพูดเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
นี่เรามาไหว้เพื่อบอก
เพื่อบอกกล่าวว่าเขาจะมาฉายหนังให้ เราเป็นเจ้าของที่ก็ต้องมาไหว้ให้เขาด้วย
ครับ ครับ
แล้วคนเขามาไหว้เขาที่เอาหนังมาฉายเขาก็ต้องไหว้ด้วย เป็นแห่งแรกอ่ะ
แห่งแรกของภาคอีสานนะครับ
นะฮะเขาไม่เคย
ครับผม
แต่ได้ยินข่าวมีแต่ภาคกลางภาคเหนือไปแล้ว
ครับ
นี่ภาคอีสาน เขายิ่งทำยิ่งรวย
ครับผม
โอ้
นี่นะคะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของคุณชนะชัยนะคะไม่ใช่ชัยชนะเมื่อกี้อ่านผิดไปนิดนึงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของเจ้าของบริษัทหนังกลางแปลงที่ได้รับการว่าจ้างให้มาฉายหนังในสุสานครั้งนี้เนี่ยเขาเปิดเผยนะคะว่าเคยถูกจ้างไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ยในสุสานมาแล้วทั่วประเทศเลยทำมานานกว่า
โอ้โห
10 ปีด้วยกันแต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับหรือไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนนะก็ฉายก็คือไปฉายตามปกติเสร็จงานก็กลับแค่นั้นแต่ก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยก็รู้สึกกลัวแหละกับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งการไปฉายหนังแต่ละครั้งจะมีกฎเหมือนกันนะคะพี่แบงค์เขาบอกว่าการว่าจ้างไปฉายหนังที่สุสานเนี่ยเขาจะไม่ฉายหนังผีเลย
ยังไงฮะ เอ้า
แล้วก็หนังอกหักก็จะไม่ฉาย
<chuckles>
หนังเศร้าอะไรแบบนี้ไม่ฉายเด็ดขาด
แสดงว่าผีไม่ชอบหนังอกหักเหรอฮะ
ไม่ชอบน่าจะไม่ชอบไง
หนังเศร้าร้องไห้ก็ไม่ชอบชอบหนังแบบไหนฮะ
น่าจะแบบบู๊บู๊อะไรอย่างงี้หน่อยไหมสนุกสนานเฮฮา
อ๋อตื่นเต้นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะเรื่องนี้เขาก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันค่ะ
โอ้โหแทนที่จะบอกก่อนเข้ารายการเมื่อกี้พี่วิ่งไปดูพี่ก็ว่าเอ๊ะไม่มีใครเลยมีพี่คนเดียวอะ
ค่ะ ก็บอกแล้วบอกว่าบรรยากาศมันไม่ดี
แล้วแบบว่าไปดูหนังแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โห
วังเวงใช่ไหม
ขนลุกอะขนลุกนะโอ้โห
ก็บอกแล้วนะคะคือที่เต็มเนี่ยคือคนไม่ได้มาจองนะวิญญาณไร้ญาติเนี่ยแหละค่ะมาจองเต็มแล้ว
โอ้โหตายเลยวิญญาณรอบตัวพี่เลยเดี๋ยวต้องไปรดน้ำมนต์9 วัดแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่ะนี่ฮะก็เป็นเรื่องความเชื่อนะแต่บางที่นะนอกจากจะมีการจ้างหนังกลางแปลงเนี่ยมาฉายเลยนะเรียงโต๊ะจีนก็มีเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ
มีทั้งหนังกลางแปลงมีทั้งโต๊ะจีนนะทำเหมือนแบบให้คนดูแต่ไม่ใช่คนดูฮะเป็นวิญญาณนะครับ
อืม ก็ตั้งโต๊ะจีนก็ตั้งได้แต่ก็ไม่มีคนกินเป็นวิญญาณ
ไม่มีคนกินฮะ แต่บางครั้งตะเกียบมันจะลอยขึ้นมาเองก็ได้นะ
ถามจริงพี่แบงค์
ลมพัดลมพัดนะฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ